วันที่ 2 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมโรงเรียน JC บ้านอินแปลง นายสันติรักษ์ ลุสีดาผู้อำนวยการโรงเรียนได้เป็นประธานในการประชุม PLC ของคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เกี่ยวกับการติดตามการจัดการเรียนการสอน และการนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เรื่อง
ที่เกิดกับคุณครูก็คือ ในช่วงที่เราไม่ได้เรียน ออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะคุณครูก็จะมีเวลาในการ
การปฏิบัติราชการและการจัดการเรียนการสอน
ศึกษาทบทวน
ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ข้อมูลที่ควรรู้ ก็มีเวลาในการออกแบบใบงานแบบฝึกหัดมากขึ้นนะคะที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่
2019 สู่การปฏิบัติ ให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ต้องกระชับในช่วงสถานการณ์
การประชุมครั้งนี้ได้สร้างความรู้ความเข้าใจแก่คณะครูและบุคลากรเป็นอย่างดียิ่ง
การแพร่ระบาดนี้นะคะ ก็คุณครูก็ได้มีการ เรียนรู้นะคะการใช้โปรแกรมการสอนออนไลน์นะคะ
จึงขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้
เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเราก็จะใช้ DLP บ้างแล้วก็เราจัดเองบ้างนะคะไม่ใช่การเรียนถ้าผู้ปกครองไม่ กำกับหรือว่านั่งอยู่ข้างๆอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขของโรงเรียนเรานะคะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองค่ะในการกำกับดูแลกวดขันนักเรียนนะคะอย่างเข้มงวดเลยนะคะ คุณครูมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะผ่านช่องทางออนไลน์เกี่ยวกับการรับการส่งใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะผู้ปกครองสามารถส่งผลงานนักเรียนนะคะเป็นภาพกิจกรรมภาพถ่ายผลงานนักเรียนหรือคลิปวิดีโอได้นะคะ คุณครูเอาติดตามสอบถามให้คำแนะนำเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะแล้วก็คุณครูก็หาวิธีกระตุ้นนะคะ ให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำใบงานแบบฝึกหัดนะคะโดยทางโรงเรียนของเรานี้นะคะก็ได้มีใบงานแบบฝึกหัดในระดับยอดเยี่ยมทุกระดับชั้นนะคะในอาจจะเป็นรายสัปดาห์ราย ชุดใบงานที่เรามอบให้นักเรียนไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะสามารถช่วยส่งเสริมและพัฒนากระตุ้นให้นักเรียนได้เกิดความกระตือรือร้นในการเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานี้ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นการสรุปผลในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้อง